กิเลสที่เรายังละไม่ได้มันจะเป็นตัวแปรสำคัญ ที่จะทำให้เราดีหรือชั่ว คนอื่นก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่ได้มองไปที่สัตว์บุคคลเราเขาเรามองไปที่สภาวธรรม จะทำให้เกิดความรู้สึกเกลียดชังกันน้อยลง สมมติว่า ดินน้ำไฟลมเนี่ยเกิดเรามีความรู้สึกว่าเขาก็คือ ส่วน ที่มีมีความเกี่ยวข้องกับมหาภูตรูปธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเหมือนกับเรา เขาก็มีผมขนเล็บฟันหนังเหมือนกับเราแบบนี้นะถ้าใส่ใจแบบเนี้ย จะโกรธกันไหม คงไม่โกรธหรอก แต่เพราะเราใส่ใจว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลว่าเป็นเราเป็นเขาคนนั้น ไม่ดีคนนี้ไม่ดี เราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขา เมื่อมีการ ยึดถือ รูปธรรมนามธรรมว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลน่ะจะมีบุคคลที่เป็นที่รักบุคคลที่เป็นที่เกลียด บุคคลที่เป็นคู่เวรกันเกิดขึ้น